ฮัลโหลปิ๊นปิ๊นกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ คลิปนี้พี่ก็จะมาจูน Ferrari นะครับผมนะครับคันนี้ครับ ถ้านับจากรถกระป๋องก็น่าจะเป็นคันที่แปดสิบเอ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็นี่แหละครับ จะมาทำให้รถคันนี้ลงหกวินะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตามกันเลยนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะลงหรือเปล่า ก่อนอื่นก็ซื้อเครื่องสี่แสนครับผม เทอร์โบสองแสนครับ ยางหนึ่งหมื่นนะครับ ตรงยางนี่ซื้อดีๆนะครับ มันบั๊กครับ ก็ซื้อเหมือนเดิมครับ ซื้อตามซื้อเรียงไปเลยครับ ทำให้เป็นหนึ่งหกเก้าห้า เอช พี นะครับผม เสร็จแล้วก็เข้ากระป๋องสีครับ มาเลือกขนาดยางครับ เลื่อนไปให้บนสุดก่อนครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหนึ่ง step ครับผม นะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับพระเอกของเราครับ เกียร์ครับ ก็จูนประมาณนี้ครับ จูนดีๆนะครับ เอาให้เหมือนเป๊ะๆนะครับ เป็นเป็นเกียร์ drag นะครับ ไม่ใช่เกียร์ดันนะครับ จัดทรงก็ประมาณนั้นนะครับ reset ก็นี่ครับส่วนหัวก็ reset หลายทีครับ เราก็แต่งเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกันเลยนะครับทุกคน เอาละครับ ทุกคนครับ เราก็ได้คู่แข่งแล้วครับ ก็ burn ยางก่อนนะครับ ต้อง burn ยางทุกครั้งนะครับ เราจะมาลุ้นกันครับ ว่าจะลงหกวิหรือเปล่านะครับ ต้องสับเร็วๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ อ่า เครื่องสี่แสนนี่ลงห้าวิกันแล้วนะครับ ไม่รู้เขาสับกันยังไงครับ ผมเจอมาแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะครับ นี่ครับ เจ็ดจุดสิบสอง ครับผม มันต้องแรงกว่านี้ครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ พี่ก็สับไม่ค่อยเร็วครับ สับไปสับมานิ้วล็อกครับผม นะครับ สับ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 ครับ ยิ่งสับเร็วยิ่งแรงนะครับ เท่าไหร่ครับ เจ็ดจุด ศูนย์แปดครับ มันต้องแรงกว่านี้ครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ น้องๆคนไหนที่ อ่า แต่งตามพี่แล้ว คือไม่แรงเท่าพี่ก็ ไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องหัวร้อนนะครับ คือน้องๆต้องหัดขับครับผม นะครับ สับครับสับให้เร็วครับ สับไปเร็วเลยครับสับไปเร็วครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ ลงหกแล้วครับ หกจุดเก้าสาม ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ หกจุดเก้าสาม แล้วนะครับ เบิร์นยางครับเบิร์นยางครับ เอาครับ เมื่อกี้ หกจุดเก้าสาม นะครับ รอบนี้จะดีกว่าหรือเปล่านะครับ นะครับสับเร็วครับยิ่งเร็วยิ่งแรงนะครับ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ หกจุดเก้าศูนย์ ครับทุกคน โคตรแรงอ่ะ อย่างเอาอ่ะ เฟอร์รารี่ครับผม ลงหกแล้วครับทุกคน โคตรแรงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปจูนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็น ทำเครื่องสองแสนบ้างนะครับ เพราะว่าน้องๆบางคนไม่มีเครื่องสี่แสนครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลปินปิน